การต่อสู้กันระหว่างอุซาสกินารูโตะร่างโหมดเซียนหกวิถีกับโทบิ ที่เป็นโอบิโตะในหน้ากากฟักทอง ดูกันว่าใครจะชนะ อันนี้คือคอมสู้กับคอมนะ ลุย สุ่มด่านเลย แล้วไปดูในเกมว่าใครกันแน่ที่จะชนะในตานี้ มา เริ่มแรกมาโทบิก็ทำการขว้างระเบิดใส่นารูโตะเลย แล้วก็ปาดาวกระจาย หลังจากนั้นก็พุ่งเข้าหาตัว นารูโตะก็ไม่ยอมสวนกลับไป โอ้โห นารูโตะใช้ท่าไม่ตาย ดาวกระจาย กงจักรมหายักษ์ คุรามะ ปราสาทอิน รวมร่างเข้าด้วยกันนะ ปากระสุนกงจักรเข้าไปข้างหน้า โดนโทบิเต็มๆ โทบิจะแก้เกมยังไงกับสถานการณ์นี้ โทบิร่วงลงมาลงพื้น นารูโตะวิ่งเข้าหา นารูโตะซึบแซบซึบซ้ายซึบขวา ดูเชิงกันไป ดูเชิงกันมา โทบิทำการชาร์จพลัง นารูโตะก็ชาร์จเหมือนกัน โทบิทำการวิ่งมาหานารูโตะ นารูโตะสติลซ้ายไป โทบิทำการใช้ ulti ใหญ่ แต่ว่าไม่โดนนารูโตะ หลังจากนั้นก็ได้ขว้างดาวกระจายลงไป ทั้งคู่เกิดการชาร์จพลัง นารูโตะขว้างดาวกระจายกงจักรเล็กมาหาโทบิ โทบิวิ่งไปหานารูโตะ นารูโตะก็วิ่งมาหาโทบิ ทั้งคู่ต่างวิ่งเข้าหากัน และสุดท้ายเป็นนารูโตะที่ได้ต่อคอมโบการตีธรรมดา ทำให้โทบินั้นเลือดลดไปหลายหลอดเลยนะจ๊ะ โทบิก็ไม่ยอมสวนคืนนารูโตะ นารูโตะก็แวบซ้ายแวบขวา นารูโตะถีบใส่ แต่ว่าโทบิก็ใช้วิชานินจาใส่นารูโตะ โดยการมุดดินแล้วก็เอาระเบิดไปปาไว้ โทบิถอยมา โทบิถอยมา นารูโตะวิ่งเข้าหาโทบิ โทบิทำการปาระเบิด2ลูกใส่นารูโตะ นารูโตะไม่ยอม นารูโตะก็วิ่งเข้าหาเหมือนกัน โทบิก็วิ่งดูเชิง นารูโตะก็วิ่งดูเชิง นารูโตะกำลังจะเตะแต่ว่าโดนโทบิขัดไว้ โทบิใช้การโจมตีปกติ ทำให้นารูโตะนั้นเลือดลด ตอนนี้คนที่นำอยู่ก็คือโทบิ นารูโตะก็ไม่ยอม ก็ทำการสวนกลับ โดยทำการตีธรรมดาคอมโบไป ไม่รู้ว่าศึกนี้ใครจะชนะ โทบิลุกขึ้น นารูโตะวิ่งเข้าหา นารูโตะชาร์จพลัง โทบิหนี นารูโตะตาม โทบิหนีอีกครั้งหนึ่ง โทบิวิ่งเข้าหานารูโตะเหมือนเดิม นารูโตะวิ่งเข้าหาโทบิ โทบิกำลังโดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียว นารูโตะใช้ ulti ใส่โทบิ ดาวกระจายมหายักษ์ คุรามะวิ่งไปหาโทบิ โทบิโดนกระสุนกงจักรเดี้ยงเลยวะเนี่ย น่าจะเดี้ยง โอเคยังไม่เดี้ยง เลือดโทบิเหลือหลอดอยู่นิดเดียว แต่ว่าเลือดนารูโตะยังเหลือหลอดเหลืองอยู่หลอดหนึ่ง นารูโตะวิ่งเข้าหาโทบิ โทบิดูเชิง เพราะว่าเลือดตัวเองเหลือน้อยแล้ว ไม่กล้า ไม่กล้า โอเค นารูโตะว้าเข้าไปข้างหลัง เตะลูกแก้วหกวิถีใส่โทบิ โทบิเดี้ยง นารูโตะทำชนะไปยกที่1 ยกที่2 เปิดมาด้วยการที่โทบิใช้ ulti ใส่นารูโตะ นารูโตะก็หลบ แล้วก็เตะลูกแก้วใส่ โทบิหลบ นารูโตะทำการคอมโบ หลังจากนั้นก็ใช้ ulti อีกครั้งหนึ่ง ดาวกระจายมหายักษ์ รวมพลังที่คุรามะแล้วรับไปซะโทบิ สถานการณ์ตอนนี้โทบิเป็นรองอย่างมาก เพราะว่า โทบิเลือดใกล้เคียงนารูโตะแต่ว่านารูโตะชนะไปแล้ว1ไฟต์ มาดูกันว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอะไรนารูโตะทำการชาร์จพลังเพราะว่าเกจเหลือน้อยโทบิก็ชาร์จพลังเหมือนกัน จักระของทั้งคู่เกือบเต็มทั้งสองจักระของโทบิเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนารูโตะไล่ตามไล่ตามไม่เลิกนารูโตะทำการ อะไรทำการจะต่อคอมโบใส่โทบิ นารูโตะวิ่งโทบิหนี ผมชอบท่าวิ่งโทบิมากอะมันดูแบบตะแลนแตนดี โทบิทำการต่อคอมโบใส่นารูโตะ1คอมโบ นารูโตะดูชั้นเชิง นารูโตะใช้การสวนกลับแล้วก็เตะลูกแก้วหกวิถีใส่แต่ว่าไม่โดนโทบิทำการหลบนารูโตะแต่ว่าก็โดนนารูโตะสวนกลับ เรียบร้อยฮะใครจะโดนจังหวะนี้ นารูโตะโดน ultimate ของโทบิ เอาระเบิดไปวางรอบๆแล้วก็ระเบิดตุ้มใส่ โอเคตอนนี้นารูโตะเลือดเหลือหลอดแดงซึ่งโทบิเหลือหลอดเหลืองแต่ว่านารูโตะชนะไปแล้ว1แมตช์ สถานการณ์จะกลับมาพลิกผันได้หรือไม่จังหวะนี้นารูโตะทำการชาร์จโทบิก็ชาร์จเหมือนกัน เรียบร้อย ผลออกมาก็คือโทบิชนะไปในไฟต์นี้ทีนี้ทั้งคู่ก็เสมอกัน1-1แต่ว่าไฟต์ที่2นั้น เลือดทั้งคู่ มันไม่ใกล้เคียงกันเลยเลือดนารูโตะเนี่ยจะเหลือเยอะแต่ว่าเลือดของโทบิเหลือนิดเดียว นารูโตะไม่ยอม นารูโตะใช้ ulti แต่ว่าใช้ไม่โดนนารูโตะใช้คาถานินจาดาวกระจายแต่ว่าก็ไม่โดนโทบิสามารถหลบได้แล้วก็มาต่อคอมโบใส่นารูโตะ นารูโตะเลือดเหลือหลอดเหลืองแต่ว่าโทบิเลือดเหลือหลอดแดง นารูโตะจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ยังไง โทบิวิ่งถอยหลังกลับมากันดาวกระจายของนารูโตะไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปต่อคอมโบใส่นารูโตะนารูโตะทำการหลบแล้วก็ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหลังพุ่งมาหาโทบิโทบิทำการขว้างระเบิดใส่นารูโตะ มาดูสิมาดูสิมาดูสิ ชั้นเชิงนี้ทั้งคู่ทำการชาร์จพลังนารูโตะทำการใช้ ultimate แต่ว่าไม่โดนเพราะว่ามันระยะใกล้มาก โทบิโอ้โทบิใช้ ultimate แต่ว่าไม่โดนนารูโตะ ทั้งคู่ทำการชาร์จพลังกันอีกครั้ง ศึกนี้ใครกันแน่ที่จะชนะ ผมดูไม่ออกเลยจริงๆมาดูว่าต่อไปใครจะทำไม โทบิได้โอกาสนะได้ต่อคอมโบใส่นารูโตะ ไม่มีใครยอมใครทั้งที่เลือดมันก็เหลือน้อย นิดขนาดนั้น นารูโตะวิ่งเข้าไปหาโทบิ โทบิก็ไม่ยอมจับจุดได้ต่อคอมโบใส่1ชุด แล้วก็ใช้คาถานินจาเฮ้ยสูสีนะสูสีนะ อือฮึ โทบิเหมือนจะเริ่มเอาจริงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เลือดทั้งคู่ต่างสูสี ได้แล้วเลือดทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันมาดูว่าศึกสุดท้ายนี้ใครจะชนะ มาลุ้นไปด้วยกันโทบิใช้ ulti แต่ว่าไม่โดนนารูโตะทำการปาดาวกระจายใส่แต่ว่าโทบิก็ไม่โดนเพราะว่าติดสถานะอยู่ ทั้งคู่ต่างใช้พลังทั้งคู่ต่างใช้พลังต่างชาร์จสกัดเรียบร้อยโทบิถูกปิดฉากไปด้วยนารูโตะกับเลือดที่มันใกล้เคียงกันมากๆสุดยอดครับ และศึกครั้งนี้คนที่ชนะคืออุซาสึกินารูโตะขอบคุณครับ